สวัสดีค่ะ พบกับช่องของชาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ชาก็อยากจะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์ในการทานวิตามินของชานะคะ ซึ่งชาเองนะคะ ปีนี้ก็อายุ 12 ปีแล้วนะคะ และนี่ก็คือวิตามินที่ชาทานเป็นประจำนะคะ เผื่อว่าจะได้เป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวแรกนะคะที่ชาทานก็คือขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือคอลลาเจน IMEDEEN นะคะ ทานบิเฟคชั่นนะคะ เป็นคอลลาเจนจากปลานะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่อายุ 40 ปี up นะคะ เป็นคอลลาเจนจากปลานะคะ แล้วก็มีส่วนผสมสารสกัดจากเม็ดองุ่น สารสกัดจากมะเขือเทศ วิตามินซี แล้วก็ zinc นะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือปริมาณต่างๆของเขานะคะ และ ผลิตด้วยจากบริษัทไฟเซอร์นะคะ ซึ่งเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าคุณภาพและความน่าเชื่อถือก็คือจากบริษัทไฟเซอร์น่าเชื่อถือแค่ไหนนะคะ 1 กล่องนี้นะคะ บรรจุทั้งหมด 60 เม็ดนะคะ ซึ่งจะทานได้ 1 เดือนนะคะ เพราะชาจะทาน 2 เม็ดก่อนนอนนะคะ เท่าที่ชาได้ทานไปแล้วนะคะ 2 กล่องนะคะ อันนี้เป็นกล่องที่ 3 นะคะ ผลค่อนข้างโอเคมากเลยนะคะ และตัวต่อมานะคะที่ชาทานนะคะ นั่นก็คือ High Strength Grape Seed 5,800 นะคะ จาก Healthy Care นะคะ ซึ่งก็คือสารสกัดจากเม็ดองุ่นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ และที่แน่ๆที่ชาชอบมากเลยนะคะ นั่นก็คือพวกฝ้ากระอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งจะช่วยได้เยอะทีเดียวเลยนะคะ ก็คือทานวันละเม็ดนะคะ หลังอาหารนะคะ ราคาตัวกระปุกนี้น่าจะอยู่ประมาณ 500 กว่าบาทนะคะ นำเข้ามาจากออสเตรเลียนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามเว็บต่างๆนะคะ ตัวต่อมาที่ชาทานและจะไม่ขาดเลยนะคะ นั่นก็คือนมผึ้งนะคะ Royal Jelly ของ Nobulic นะคะ เพื่อนๆอาจจะไปหาซื้อเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ แต่ชาชอบตัวนี้เพราะว่ากระปุกเขาคือจบทีเดียวนะคะ กระปุกหนึ่ง365 เม็ด ทานวันละเม็ดก็เท่ากับกระปุกนี้ทานได้ 1 ปีนะคะ ก็คือนมผึ้งจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลในร่างกายเรานะคะ แล้วก็สำหรับสาวๆนี่ก็คือจะทำให้ ผิวของเรายืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ แถมยังช่วยลดอาการไมเกรน แล้วก็ปรับฮอร์โมนปรับสมดุลต่างๆนะคะ ซึ่งเท่าที่ชาทานเนี่ยก็คือทำให้มันหลับได้สนิทมากขึ้นนะคะ ชาก็ค่อนข้างจะชอบตัวนี้นะคะ คนสูงวัยที่แบบว่าไม่ใช่ 40 ที่แบบมากๆก็ทานได้เช่นกันนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ทาน 1 เม็ดนะคะ ก็จะเป็นเม็ดอาจจะใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทานยากอะไรนะคะ และตัวต่อมานะคะที่ชาทานเป็นประจำเหมือนกันนะคะ วันไหนไม่ได้ทานตัวอื่นก็จะต้องทานตัวนี้นะคะ นั่นก็คือ centrum วิตามินรวมนะคะ ชาทานตัวธรรมดานะคะ เขาจะมีรุ่น 50 plus นะคะ แต่ตัวนี้ตัวธรรมดาบรรจุอยู่ 30 เม็ดนะคะ ก็จะทานวันละเม็ดนะคะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าร่างกายเราเนี่ยได้รับวิตามินครบแล้วก็เพียงพอหรือเปล่านะคะ ก็ 1 เม็ดจบทีเดียวนะคะ อาจจะทานหลังอาหารหรือก่อนนอนแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่ชามักจะทานหลังอาหารนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่ชาเองทานนะคะ ส่วนใหญ่หมดหลอด 15 เม็ดแบบนี้ชาก็จะหยุดพักก่อนนะคะ นั่นก็คือ CDR เป็นแคลเซียมวิตามินซีรวมนะคะ แล้วก็แนะนำเลยนะคะว่าใครที่มีบุตรหลานก็ให้ทานด้วยก็ได้นะคะ เพราะลูกชาก็ชอบทานนะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งวิตามินซี มีแคลเซียม แล้วก็มีวิตามินดีนะคะ ทานง่ายนะคะ ก็คือเป็นเม็ดฟูใส่เข้าไปในน้ำเย็นๆนะคะ วันละเม็ดนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าทานตัวนี้เนี่ยก็คืออาจจะไม่ต้องทานวิตามินซีตัวอื่นเสริมไปแล้วก็ได้นะคะ เด็กๆก็ทานได้ คนที่แบบว่าหลังป่วยก็ทานได้เช่นกันค่ะ และนี่นะคะก็คือวิตามินที่ชาทานนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ เพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ